สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
โลกออนไลน์มีการแชร์หนังสือขอลาออกจากราชการของพันตำรวจโทรายหนึ่งตำแหน่งสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง ที่ได้ส่งถึงผู้กำกับการสน.พระโขนง หนังสือดังกล่าวระบุว่ามีความประสงค์ขอลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ข้าพเจ้า เป็นตำรวจนั้นได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอดโดยนำความรู้และความสามารถที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้และสั่งสมมาตลอดทั้งชีวิตเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะทักษะด้านภาษาจีนที่ข้าพเจ้าได้ทุ่มเทศึกษาชำนาญและได้เข้าร่วมในการทำคดีสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนจีน ตั้งแต่การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แอบมาเปิดฐานอยู่ในประเทศไทยติดตามประสานงานจนสามารถจับกุมกลุ่มคนไทยที่ไปเปิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนปราบปรามผู้มีอิทธิพลชาวจีนที่มากระทำความผิดในประเทศไทยรวมถึงการเป็นล่ามให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูง เมื่อมีการประชุมหารือกับตัวแทนจากสถานทูตจีนหรือกระทรวงความมั่นคงสาธารณะสาธารณรัฐประชาชนจีนและเป็นผู้ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะสาธารณรัฐประชาชนจีนในการปฏิบัติงานด้านต่างๆอีกด้วย การแต่งตั้งโยกย้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามครั้งล่าสุดได้พิสูจน์ให้ข้าพเจ้าเห็นแล้วว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้มองเห็นในความสามารถของข้าพเจ้าในการปฏิบัติหน้าที่จึงไม่ได้มีการย้ายข้าพเจ้าให้ไปดำรงตำแหน่งที่เหมาะสมในด้านภาษาแต่อย่างใดอีกทั้งให้ข้าพเจ้าอยู่ในหน่วยงานที่ไม่ได้ใช้ความสามารถของข้าพเจ้าในการปฏิบัติหน้าที่ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะพยายามทุ่มเทช่วยเหลืองานนอกเหนือจากงานในหน้าที่ตนอย่างไรก็ตาม ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าไม่เพียงพอที่จะทำงานให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาที่ได้ทำให้ความฝันของข้าพเจ้าที่จะลาออกจากการเป็นตำรวจตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเตรียมทหารนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และขอบพระคุณอีกครั้งที่นึกถึงกันเวลามีคดีสำคัญที่เกี่ยวกับคนจีนแต่กลับมองข้ามเมื่อถึงเวลาพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายและเมื่อผู้บังคับบัญชาพิจารณาแล้วว่าข้าพเจ้าไม่มีความเหมาะสมที่จะได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายไปดำรงตำแหน่งที่เหมาะสมกับความสามารถของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขอย้ายตนเองไปอยู่ในงานที่เหมาะสมต่อไป
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ